สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าเรื่องราวของสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนื้อหาธรรมะ แต่ว่าเนื้อหาธรรมะเหล่านี้ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาธรรมะที่เรียกได้ว่าเป็นการสอนเซนนะครับ จากพระไตรปิฎกแบบเถรวาทนะ ใน part ของการเล่าช่วงแรกเนี่ยผมจะเล่าเนื้อหาที่มาจากพระไตรปิฎกของเถรวาทเลย และ part ที่2เนี่ยจะเป็น part ของเนื้อหาของเซนนะครับ ที่อยู่ในหนังสือของนิกายเซนนะที่เกี่ยวกับการสอนนะครับที่พระพุทธเจ้านะสอนจากใจสู่ใจนะซึ่งไม่มีกระบวนการ ที่อ้อมค้อมหรือว่ามีรายละเอียดมากคือเซนเขาเน้น แบบตรงเลย ผมจะให้ท่านผู้ฟังนะครับ ได้เข้าใจถึงว่า ในพระไตรปิฎกแบบเถรวาท ขั้นต้นเนี่ยมีเรื่องราวของเซนอยู่แล้วนะอย่างสมบูรณ์และมีหลายตอนเลยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้สนทนากับพระสารีบุตรนะครับ จากนั้นนะพอ ศาสนาพุทธเนี่ยพัฒนามาในช่วงหลังจนกลายเป็น ฝ่ายมหายานใช่ไหมจากเถรวาทซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมนะครับพอเป็นมหายานถ่ายทอดไปสู่จีนลงมาสู่คาบสมุทรเกาหลี แล้วก็ลงไปสู่เกาะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนิกายเซนเนี่ยแล้วก็สอนในวิธีที่ใจสู่ใจนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นวิธีใหม่นะ เป็นวิธีที่มีอยู่แล้ว ผมจะมาเล่าให้ฟังนะไม่ว่ามีบทไหนบ้างนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะผมขออธิบายเริ่มต้นเลยนะครับว่า บทสนทนาเนี่ยจะเป็นบทสนทนาที่ มีระหว่างพระสัมมาสัมพุทธะกับพระสารีบุตรนะครับ เรื่องแรกนะชื่อเรื่องว่าใครคือคนดีที่แท้จริง เป็นสิ่งที่พระสารีบุตรปุจฉานะครับ พระสารีบุตรถามว่า คนอย่างไรจึงชื่อว่าเป็นคนดี แม้ไม่ได้บวช พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนดีคือผู้มีสัจจะ เมตตา ไม่เบียดเบียน มีความเคารพ และมีใจสงบ ผู้นั้นคือคนดีแม้จะอยู่บ้าน เรื่องที่สอง ชื่อเรื่องว่า บทสนทนาเรื่องใครคือผู้มีปัญญา นี่คือสิ่งที่พระสารีบุตรปุจฉานะครับ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ผู้มีปัญญาไม่ใช่ผู้พูดมาก หรือผู้เรียนมาก แต่คือผู้ที่เห็นความคิดเกิดดับของกายและใจ แล้วไม่ยึดติด พระสารีบุตรตอบว่า แล้วผู้ที่พูดธรรมเก่ง แต่ยังหลงอยู่ในตัวตน จะเรียกว่าฉลาดไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เลย เขาเพียงแต่จำคำคนอื่นมา ไม่ใช่ปัญญาจากตน ท่านผู้ฟังจะเห็นนะครับว่าเนี่ยเป็นการสนทนาในเรื่องของเซนอย่างเข้มข้นเลยนะ มีอยู่ใน พระไตรปิฎกแบบเถรวาทอยู่แล้ว เรื่องที่ 3 ชื่อเรื่องว่า บทสนทนาเรื่องความอดทนคือบารมีสูงสุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าสารีบุตร ธรรมที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่ปัญญา แต่คือขันติความอดทนไม่โต้ตอบไม่อาฆาต พระสารีบุตรตอบว่า ความอดทนเป็นธรรมะเพียงพอสำหรับการพ้นทุกข์ได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าผู้นั้นอดทนได้ในสิ่งที่ไม่มีใครอดทนได้ ผู้นั้นใกล้นิพพาน ท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการผมมานานนะอาจจะสงสัยว่า ข้อความอันเนี้ยหมายถึงอะไรนะ ความหมายก็คือ ความหมายเดียวกับ พระสูตรเล่าเรื่องที่ผมได้เล่าเมื่อกี้เรื่องบทสนทนาเรื่องความอดทน คือบารมีสูงสุดครับอันนี้อ่านว่าทุกขชะคันนินนะครับแปลว่าผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นเนี่ยอันเดียวกันเลยเป็น คำพูดในพุทธศาสนานิกายเซนซึ่งแตกแขนงมาจากเรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ ตรัส สนทนากับพระสารีบุตรนี่แหละอันเดียวกันเลย เรื่องที่4นะครับทุกข์กับสุขอะไรเข้าใจยากกว่ากัน พระสารีบุตร ปุจฉานะครับเหตุใดผู้คนจึงหลงติดสุขทั้งที่รู้ว่ามันไม่ยั่งยืน พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าเพราะสุขให้ความเพลิดเพลิน จึงลวงให้ใจยึดติด แต่ทุกข์ บีบใจจนยากจะหลีกหนี และนั่นแหละคือประตูสู่ความตื่นรู้ เรื่องที่5เรื่องสิ่งใดควรรู้ก่อนตาย พระสารีบุตรพูดนะครับ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหากเหลือเวลาเพียง1วัน ธรรมใดควรตั้งไว้ในใจเป็นที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าจงเห็นความตายอยู่ข้างกายเสมอ และจงพิจารณาว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นของตน เรื่องที่6เรื่องจะเริ่มต้นอย่างไรดี พระสารีบุตรพูดว่า คนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมะเลยควรเริ่มต้นจากตรงไหนดี <laughs> พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า จงเริ่มจากการหยุดโทษคนอื่นแล้วหันมาเข้าใจใจตนเพราะไม่มีอะไรยากไปกว่าการยอมรับตนเอง ผมกำลังพาท่านผู้ฟังเนี่ย ดำดิ่งนะครับไปเรื่อยๆสู่ ก้นบึ้งของความเป็นเซนนะครับว่าจริงๆแล้วสภาวะ ที่อยู่ตรงนั้นของเซนคืออะไร เรื่องที่7เรื่อง ภิกษุที่ไม่ได้บวช พระสารีบุตร ตรัสถามว่าภิกษุที่โกนหัวใส่จีวรแต่ยังใจไม่สงบ กับฆราวาสที่มีสติมีเมตตาใครใกล้ธรรมะมากกว่ากัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าจีวรไม่ทำให้เป็นภิกษุ ใจเท่านั้นที่ทำให้ใกล้นิพพาน เรื่องที่8ชื่อเรื่อง ความรู้สึกผิดไม่ใช่ธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงรู้ตัวว่าการรู้ตัวมีคุณค่ามากกว่าการลงโทษตน เพราะผู้รู้ทันจะไม่ทำผิดซ้ำแต่ผู้มัวแต่โทษตน จะเดินหน้าไม่ได้เลย อันนี้เป็นการสิ้นสุดของการยกตัวอย่างบทสนทนาใน แนวทางของเซนจากพระคัมภีร์ฝ่ายเถรวาทนะครับ ในหนังสือของเซนนะครับจะมีการเน้นในบทนำก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาของเซนนะที่จะพูดถึงเรื่องการตื่นรู้นะครับการตื่นรู้คืออะไร การตื่นรู้คือการเห็นความจริงของชีวิตแล้วเลิกหลงผิด อันนี้เป็นการอธิบายแบบเซนนะครับ ไม่ใช่การลอยตัวไม่ใช่การเห็นแสงไม่ใช่การไปนั่งอยู่ในป่า10 ปีไม่ใช่การบรรลุอะไรลึกลับแต่คือ จากนี้นะครับจะเป็นการอุปมานะครับหรือ metaphor ครับให้เห็นภาพว่า เซนน่ะเขาเปรียบเทียบความเข้าใจเรื่องความว่างน่ะเป็นยังไงนะเป็นการเปรียบเทียบเรื่องของการไปดูภาพยนตร์นะครับ เปรียบเหมือนคนหลับในโรงภาพยนตร์คนนั่งดูภาพยนตร์เศร้า แล้วร้องไห้หวาดกลัวเหมือนเรื่องในจอ แต่พอสักพักมีใครคนหนึ่งมาสะกิด คุณหันไปมอง แล้วนึกได้ว่าอ๋อมันเป็นแค่เพียงภาพยนตร์นั่นแหละคือการตื่นรู้ ไม่ใช่การหยุดดูภาพยนตร์แต่คือรู้เรื่องนี้ว่าไม่ใช่ของจริง เซนเขาจะอธิบายแนวๆนี้นะว่าให้เราเนี่ยดูการกระทำดูอารมณ์ดูการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างเนี่ย เป็นเหมือนกับการดูภาพยนตร์นะครับแต่ว่าหลักคำสอนอันนี้นะก็มีอยู่ในเถรวาทอยู่แล้วนะตั้งแต่ต้นนะคือเป็นเพียงผู้ดูนะครับดูการกระทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้มาเข้าเนื้อหา part ที่2นะครับเป็นเรื่องของเซนแล้วนะเซนเน้นการรู้แจ้งอย่างฉับพลันผ่านประสบการณ์ตรงไม่ยึดติดกับตัวอักษรหรือแนวคิดแบบทฤษฎี เริ่มเรื่องที่1นะครับเรื่องพระพุทธเจ้าชูดอกบัว เรื่องนี้ผมเคยทำเป็นเนื้อหาคอนเทนต์ไปแล้วนะครับเรื่อง จุดเริ่มต้นของเซนพระมหากัสสปะนะครับ ท่านผู้ฟังสามารถย้อนหลังไปตามฟังได้นะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดอันหนึ่งเลยนะสำหรับผู้ที่ศึกษาเซนเพราะว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของ เซนเลย เรื่องพระพุทธเจ้าชูดอกบัวเรื่องนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเซนโดยฝ่ายเซนเอง เรื่องมีอยู่ว่าพระพุทธเจ้าชูดอกบัวไม่ตรัสอะไรเลย พระมหากัสสปะ ยิ้ม พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเรามีธรรมอันลึกซึ้งไม่พึ่งถ้อยคำและมอบธรรมนี้ให้แก่พระมหากัสสปะ ในทางเซนนะครับสะท้อนหลักธรรมะเหนือถ้อยคำแบบเซนอย่างชัดเจนเป็นเรื่องแรกเลยนะที่เป็นจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนานิกายเซนที่ได้รับการแพร่หลายไปทั่วโลก เวลาที่เราคุยเรื่องเซนนะถ้าเราได้มีชาแบบเซนดื่มไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศของเราเนี่ยเป็นห้องเรียนเซนเลยนะโลกซึ่งดูเหมือนว่างเปล่าซึ่งดูเหมือน ไม่มีการใส่อะไรทางความคิดเข้าไปกลับกลายเป็นความว่างแบบเซนขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่ารสชาติของชานะกลิ่นของมันเนี่ยช่างหอมหวนเหมาะกับการเรียนรู้เรื่องเซนเหลือเกินนะ เรื่องที่2เรื่องพระวักกลิเรื่องนี้ผมก็เคย ทำเนื้อหาไปแล้วนะครับเรื่องพระวักกลิผู้หลงไหลความหล่อของพระพุทธเจ้านะครับจากวักกลิสูตรนะครับเป็นเรื่องราวที่มีความลึกซึ้งมากเลยนะ สำหรับผู้ที่ศึกษาเซนเนี่ยไม่ควรพลาดนะ เรื่องมีอยู่ว่าพระวักกลิหลงในรูปกายของพระพุทธเจ้าจึงขอบวชเพื่ออยู่ใกล้พระองค์ พระพุทธเจ้ากล่าวกับเขาว่าดูก่อนวักกลิผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมแนวคิดนี้เซนมองว่าธรรมะไม่ใช่รูปร่างหรือถ้อยคำแต่เป็นสภาวะภายใน ในเนื้อหาที่ผมอธิบายใน คอนเทนต์ของพระวักกลินะครับพระวักกลิได้พิจารณาธรรมตาม คำพูดนี้ของพระพุทธเจ้านะครับตอนที่ท่านกำลังจะกระโดด ลงมาจากยอดเขาคิชกูฏนะครับท่านบรรลุสภาวะธรรมเลยเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นเลยนะครับ เปลี่ยนสภาวะจาก คนธรรมดานะครับจากพระอริยบุคคลขั้นพื้นฐานนะกลายเป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดเลยตรงนั้นเลยนะครับ เรื่องที่ 3 พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอัตตาไม่มีอย่างเฉียบขาด เรื่องมีอยู่ว่ามีหลายตอนที่พระองค์ไม่ตอบคำถามทางปรัชญาเช่น โลกมีขอบเขตหรือไม่ จิตกับกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือไม่ พระอรหันต์ตายแล้วไปไหน พระพุทธองค์ทรงนิ่งเฉยไม่ตอบ เพราะเห็นว่าคำถามเหล่านี้ไม่ช่วยให้พ้นทุกข์ อันนี้นะครับเป็นหัวใจของเซนนะคือปล่อยคำถามที่ไม่จำเป็นและกลับมาอยู่กับประสบการณ์ตรง เรื่องที่ 4 เรื่องพระอัญญาโกณฑัญญะ ในช่วงเหตุการณ์ปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจสี่เป็นครั้งแรกกงล้อธรรมจักรเนี่ยเริ่มหมุนที่นั่น มีเพียงอัญญาโกณฑัญญะที่ดวงตาเห็นธรรมแล้วบรรลุทันที สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีดับไปเป็นธรรมดาเป็นประโยคพระคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะครับแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะในหมู่ปัญจวัคคีย์ ที่บรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับ ประโยคธรรมดาแต่นำไปสู่การรู้แจ้ง ตรงกับเซนที่เน้นการได้ยินธรรมแล้วบรรลุ เรื่องที่ 5 เรื่อง ภิกษุณีปตาจาราเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โด่งดังอีกเรื่องหนึ่งนะครับในพุทธประวัตินะครับเป็นเรื่องของผู้หญิงที่เสียสติคลุ้มคลั่งนะครับและเป็นบ้าจากการที่สูญเสียสามีและลูก เรื่องมีอยู่ว่าลูกและสามีตายหมดเธอกลายเป็นคนเสียสติพระพุทธเจ้าตรัสกับเธอสั้นๆว่า ดูก่อนปตาจารา ความทุกข์ไม่ได้มีแก่เธอคนเดียวความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา เธอสงบลงและบรรลุธรรมทันที นี่คือพลังของการปล่อยวางฉับพลัน คล้ายสภาวะซาโตริของเซนนะครับ เรื่องที่ 6 ชื่อเรื่องสัพพาสวสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ทั้งหมด แค่รู้ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญ ปัญญาเกิดจากการพิจารณา ไม่ใช่เพียงการฟังหรือเชื่อ สรุปเนื้อหาสัพพาสวสูตรนะครับ นี่คือจุดร่วมกับเซนที่เน้นภาวนาเหนือคัมภีร์เรียนน้อยรู้มากด้วยตนเองนะครับเป็นเรื่องราวที่มีความเข้มข้นมากนะเรื่องของสภาวะที่รู้ธรรมนะครับได้อธิบายทั้งหมดเลยนะว่า คนที่พูดธรรมเก่งพูดธรรมมากพูดธรรมได้เนื้อหามากมายนะเขาอาจจะไม่มีสภาวะที่รู้ธรรมก็ได้นะจากที่ผมอธิบายมานะแต่ว่า สำหรับคนที่ รู้น้อยนะครับแต่ก็เหมือนรู้มากนะถ้าเข้าถึงสภาวะธรรมเนี่ยเหมือน สรุปของเนื้อหา ที่ 6 นี้นะครับว่า จุดร่วมกับเซนที่เน้นภาวนาเหนือคัมภีร์นะครับก็เน้นการปฏิบัติโดยตรง ในบทสนทนา ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะตั้งแต่ part แรกที่มาจากพระคัมภีร์ของเถรวาทและ part ที่ 2 ที่มาจากหนังสือของเซนเลยนะครับของฝ่ายมหายานนะ เราเรียกบทสนทนาแบบนี้นะครับในหนังสือเซนนะในหมู่ผู้ปฏิบัติเซนเราเรียกว่าโกอานนะครับโกอานก็คือคำถามเชิงปริศนานะครับที่ผู้ตั้งคำถามเนี่ยอาจารย์เนี่ยถามกับลูกศิษย์นะครับเพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ย ไขปริศนาโกอานให้แตกนะครับโกอานเนี่ยเป็นบทสนทนาที่แปลกประหลาดนะที่ใช้ในนิกายเซนเพื่อกระตุ้นให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยหลุดพ้นจากสภาวะคิดแบบตรรกะนิยมนะครับก็คือคิดด้วยเหตุและผลแบบ ธรรมดานะ ให้อย่างรู้โดยตรงในสภาวะของธรรมชาตินะครับ สภาวะนั้นนะครับเราเรียกว่าซาโตรินะครับคือการตื่นรู้โดยฉับพลันนะตื่นรู้สภาวะความเป็นจริงตามธรรมชาตินะ เรื่องราวของ พุทธศาสนาเนี่ยครับเป็น <laughs> นี่อาการตื่นรู้เองหนังสือหล่นออกมาจากมือแล้วมือก็รีบไปช้อนหนังสือนี้ขึ้นมานะ <laughs> เรื่องราวของพุทธศาสนานะครับ ฝ่ายเถรวาทเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ในการค้นคว้าเรียนรู้อย่างมากนะเพราะว่า เรื่องราวในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องราวของความอธิบายความหมายในเชิงสภาวะจิตให้คนเรียนเนี่ยหลงไหลนะแต่ว่าเรื่องราวในพุทธศาสนาแบบเถรวาทเนี่ยเน้นการ ลองปฏิบัติด้วยตนเองนะครับคืออาจารย์เนี่ยจะบอกให้ลูกศิษย์เนี่ยเธอลองปฏิบัติอย่างนี้สิว่าเป็นจริงไหมสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ พอพุทธศาสนาแบบเถรวาทเนี่ยคลี่คลายมาเป็นพุทธศาสนาแบบมหายานแล้วก็กลายเป็นนิกายเซนเนี่ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาเซนเราจะรู้ว่าเนื้อหาใน แบบเถรวาทกับเนื้อหาในเซนเนี่ยมันอันเดียวกันเลยนะแต่ว่าการสอนแบบเซนเนี่ยจะคลี่คลายมาเป็นการสอนแบบให้รู้โดยฉับพลันตรงนั้นเลย ผ่านกระบวนการรู้แจ้งแบบ การที่บทสนทนาที่แปลกประหลาดที่เรียกว่าโกอานเนี่ยถ้าเราขบปริศนาโกอานแตกใช่ไหมเราก็จะเจอสภาวะที่เรียกว่า ซาโตรินะครับก็คือสภาวะ ที่แบบมหายานเรียกว่าพบแสงนะครับก็คือ enlighten ในภาษาอังกฤษก็คือความรู้แจ้งนะครับ สภาวะนั่นแหละที่จะทำให้คนหลุดพ้นจาก ความเป็น รูปแบบนะครับคือเซนเนี่ยไร้รูปแบบมากนะเหมือนเซนอธิบายว่ารูปคือความว่างความว่างคือรูปอ่ะอันนี้ก็มีมาก่อนอยู่แล้วนะในแบบเถรวาทนะอธิบายความไร้ตัวตนนะความไม่มีตัวตน เรามีตัวตนเพราะว่าเราคิดใช่ไหมเซนเขาอธิบายอย่างนั้นในเถรวาทก็อธิบายอย่างนั้นแหละถ้าเราศึกษา พุทธศาสนาแบบเถรวาทนะเราจะไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการเคลื่อนความนึกคิดของตัวเองนะไปศึกษาเซนเพราะว่า เสน่ห์ในศาสนาพุทธเนี่ย มัน อธิบายได้ด้วยคำพูดยากเหมือนกันนะ เพราะว่าที่สุดของความรู้สึกนะมันอธิบายไม่ได้ใช่ไหมมัน คือความว่างความว่างมันคือทั้งหมดอะ เหมือนจักรวาลแบบนี้โลกมันก็อยู่ในความว่างใช่ไหม การเรียนรู้เรื่องเซนนะเรียนรู้เรื่องบทสนทนาที่แปลกประหลาดบทสนทนาที่ต้องการคำตอบที่ไม่อยู่ในตรรกะความคิดใดๆเลยที่เราเคยยึดติดมานะเป็นคำตอบที่ทำให้เราจะถึงสภาวะซาโตรินั้นได้นะมันเป็นความสนุกในอีกแบบหนึ่งนะเป็นสิ่งที่ผู้ที่ต้องการแสวงหาความสุขอันหนึ่งนะจาก สภาวะชีวิตอันนี้นะเหมือนที่ บทสนทนาหนึ่งนะที่พระสารีบุตรถามว่าถ้าหากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะเราจะวางใจไว้ที่ใดพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้วางใจไว้อยู่ข้างๆตัวนะครับ เป็นสภาวะที่ลึกซึ้งมากนะเหมือนว่า ถ้าเราไปวัดใช่ไหมเราจะเห็นตามต้นไม้ต่างๆในวัดป่านะเขาจะมีป้ายไม้เล็กๆนะที่เขียนว่าสติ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 อันนั้นแหละสภาวะการระลึกรู้ถึงความตายที่อยู่ข้างๆตัว อันนั้นแหละที่เราเรียกว่าสตินะวันนี้นะครับขอบคุณมากที่รับฟังจนจบรายการนะขอจากกันไปด้วยพุทธสุภาษิตนะครับสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงขอบคุณมากครับ